อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับคลิปนี้เราก็จะมาเบิ่ง พญานาค หนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่หัวห้าหัว องค์นี้เพิ่นห้าหัวนะครับ ก็สิมี ก็สิมีลำโต หลังจากพญานาคก็สิเป็นโต เหรานะครับนี่ตัวนี้โตเหราครับ โตเหราเขาเอิ้นว่าโตสำรองพญานาคเนาะครับ เพิ่นอิจฉาพญานาคว่าพญานาค สิได้มาบวช สิให้ชื่อว่าเป็นนาค เหราเพิ่นก็อยากได้นำ เพิ่นก็เลยท้ากันกับพญานาคนะครับ พญานาคก็ว่าถ้าถ้ากลืนพญานาคได้ ก็สิให้เหราเพิ่นเป็นใหญ่นะครับ สิให้เพิ่นมาบวช แต่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดไว้นำทางขึ้นโบสถ์ขึ้นหยังนะครับ โตเหราให้เป็นโต ฝ่ายบ่